ทักทายตอนสวยๆ จักหน่อยครับ เพื่อนๆ พี่น้อง พามาบ้านสวนยูฟ่านายยูโรคือเก่าครับ เลาะเก็บดอกแคพี่น้อง <laughs> ดอกแคครับ ดอกแคบ้านสวน มื้อนี้ก็มีโอกาสออกมาแต่เดิกๆ ยังบ่แล้วเสร็จครับ เก็บดอกแคก็มีอยู่พอได้เก็บครับผม นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับ ต้นน้อยๆ มันทันละใหญ่ครับ กำลังยังบ่ทันติดฝนอยู่ ถ้าหากติดฝนบัดนี้ บู๊ เบิ่งเอาพี่น้อง ดอกแคเพิ่นสิแทงดอก เพิ่นสิส่งผลผลิตเฮา นี่ครับ มีหน่อยก็ต้องเก็บหน่อยครับ เพิ่นแทงดอกออกมาแล้ว ผลผลิตเพิ่นมาให้เฮา เฮาก็ต้องรับเอาเพิ่นครับ นี่ก็วันที่ 26 เดือนมีนาครับ แรม 13 ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยังเดือน 4 อยู่ครับ พี่น้องเฮาก็กำลังไถนาครับ ไถ นี่เพิ่นกำลังไถอยู่นี่ เริ่มไถนาแล้วครับ มันยังสิเข้าเดือน 5 แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเดือน 5 เดือน 6 ก็ทำนาหว่านข้าว ทำนาปีครับ บ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนครเฮา ทำนาปีครับ หว่านแห้งครับ หว่านแห้ง บ่ได้หว่านตม บ่ได้หว่านน้ำครับ เพิ่นหว่านแห้ง เพิ่นพาเฮ็ดแนวนั้นครับ ก็ได้ผลผลิตอยู่ครับ แต่ก็บ่เต็มที่ บ่คือนาดำครับ นาดำได้ดีกว่า ได้หลายกว่าครับผม แต่ว่าแรงงานมันบ่มีก็ต้องใช้หว่าน ว่าจ้างรถเพิ่นหว่านครับ นี่คือดอกแคครับผม นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับ ยังบ่ทันใหญ่ครับ ต้นแคก็คอยเก็บคอยเล็มเอาครับ ผลผลิต นี่คือเถียงนายูฟ่า <laughs> บ้านสวนยูฟ่านายยูโร บ้านพ่อใหญ่ตาเสนครับ อยู่เส้นทางวาริชภูมิดอนเขียงนี่แหละครับ ครับ ก็เบิ่งเพิ่นไถนา นาใกล้ๆ กันครับ นาโฉนดติดกันครับผม นกตัวขาวๆ จักนกหยังล่ะครับ เพิ่นก็หากินธรรมชาติของเพิ่น นำรถกินแมงไม้ <laughs> นี่คือธรรมชาติครับ กินแมงไม้แมงหยังนำรถแล่นไถ ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ทุกครอบครัวที่เข้ามาเป็นกำลังใจ พ่อใหญ่ตาเสนก็ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ